ศาสตร์แห่งการดูดวงคนไข้ด้วยหินปูน ไม่ว่าจะเป็นในด้านชีวิต การเงินหรือความรัก เรามาหัดดูดวงด้วยหินปูนกันเลยไหมคะ วิธีการก็คือพอเจอหน้าหมอแล้วให้บอกหมอว่าหินปูนเยอะไหมคะ สามารถเก็บไว้ให้ดูหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่าหินปูนน่ะหน้าตาเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ขูดหินปูนไปเลยค่ะ แล้วพอขูดเสร็จก็มาดูกัน หมอขอแบ่งกลุ่มดวงออกเป็น 3 ระดับที่เจอนะคะ มาพูดถึงระดับที่ 1 กันเลย กลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่หมอไม่สามารถที่จะเก็บชิ้นหินปูนไว้ให้ดูได้ค่ะ เพราะว่าชิ้นมันเล็กจนกระทั่งมันถูกดูดออกไปกับน้ำหมด กลุ่มนี้หมอขอเรียกเขาว่าเป็นดวงของนักวางแผนกลยุทธ์แล้วกัน ลักษณะนิสัยของคนกลุ่มนี้ มักจะชอบซักถามหมอว่าหินปูนเยอะไหม มันอยู่ตรงไหน แล้วต้องทำยังไงอะหมอ ดวงการเงินของเขาก็มักจะไม่มีความเสี่ยงค่ะ บางคนน่ะทำประกันสุขภาพเตรียมมาเลยด้วยซ้ำ ชีวิตค่อนข้างสงบราบรื่น เข้าสู่เกณฑ์ดวงของคนกลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มที่สามารถเก็บหินปูนได้เป็นชิ้นสีขาวครีม หรืออาจจะมีคราบสเตนก็คือคราบสีของชากาแฟบุหรี่ติดอยู่ที่ผิวภายนอกได้เท่านั้น ลักษณะของคนกลุ่มนี้หมอขอเรียกว่าเป็นกลุ่มคนเดินดินแล้วกัน เป็นกลุ่มคนที่เจอเยอะที่สุดเลย ก็คือหน้าที่การงานพอมีพอกิน มั่นคงพอได้ แต่ว่า ก็ยังยุ่งอยู่อ่ะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ทางด้านสุขภาพเขาก็ยังมาหาหมอสม่ำเสมอ พอที่หินปูนมันจะไม่ลุกลามใหญ่โตนะ ดังนั้นชีวิตของคนกลุ่มนี้ก็ยังต้องสู้กันต่อไปค่ะ ระดับที่ 3 ถ้าเกิดว่าหินปูนที่เก็บไว้ได้ เป็นหินปูนสีเขียวคล้ำดำปิด ลักษณะนั้นคือหินปูนที่อยู่ใต้เหงือกค่ะ ราหูกำลังอมฟันของคุณแล้วนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไปดู EP 4 ได้ ชีวิตคุณกำลังตกต่ำลงค่ะ ขอให้คุณปฏิบัติตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัด เพราะว่าหินปูนสีดำนั้นหมายถึง ฟันของคุณน่ะกระดูกกำลังโดนเซาะลงไปแล้ว และการดูแลสุขภาพของคุณอยู่ในขั้นที่อันตรายนะคะ ยังดูแลตัวเองไม่ได้ค่ะ ดังนั้นให้เชื่อคุณหมอเยอะๆ ชีวิตของคุณในปีนี้อาจจะเกิดความวุ่นวายได้ค่ะ คาดเดาไม่ได้ว่าฟันอาจจะป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่ ถ้าเกิดว่าฟันต้องโยกต้องถอนมีปัญหา ดวงทางด้านการเงินของคุณก็จะลำบากไปด้วยนะคะ ท้ายสุดสำหรับทั้ง 3 แบบไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 ดวงทางด้านความรักสามารถดูได้จากหินปูนเช่นกันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องเลือกใครสักคน คุณจะเลือกใครคะ ระหว่างคนที่ดูแลตัวเอง ฟันสะอาด ไม่มีหินปูน กับคนที่ปล่อยให้หินปูน กัดถึงกระดูกรากฟันจนกระทั่งฟันโยก หรือมีกลิ่นปากอ๋อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งแบคทีเรียที่อยู่ใต้เหงือกเนี่ย มันสามารถสร้างกลิ่นปากได้อย่างดีเลยนะคะ ดังนั้นเกณฑ์ความรักสร้างได้สไตล์หมอฟันก็คือ การดูแลฟันให้สะอาด และดวงความรักก็จะพุ่งเข้าหาเองค่ะ ปีนี้คุณไปดูดวงกับหมอฟันหรือยังคะ หมดช่วงอันตรายจากโควิดแล้วพร้อมเมื่อไหร่ อย่าลืมไปดูดวงกันนะคะ วันนี้หมอเจไปก่อน แล้วมีเกร็ดดีๆ อะไรน่าสนุกๆจะมาเล่าใหม่นะ บ๊ายบาย